เกิดอะไรขึ้นครับผมแฟนคลับทักหาซ้อแอนอรดี
อะเรียกแฟนคลับเหรอทักแบบเนี้ย
ก็แฟนน่าจะก็ไม่แน่ใจถ้าไม่ใช่แฟนคลับเขาก็จะรู้เรื่องขนาดนี้หรอ
ไม่ก็คือเอาจริงๆเนาะการที่จะเป็นแฟนคลับอะเราต้องเข้าใจคำว่าแฟนคลับมันอยู่ในขอบเขตอะไรได้บ้าง
อืม อืม
และคำว่าแฟนคลับของคุณเนี่ยคุณได้มาเพราะอะไร
อืมแฟนคลับมีหลายรูปแบบสาวสี
ใช่เข้าใจแต่ว่า
แฟนคลับปสดก็มีปสดก็คือไปยุ่งเรื่องของเขาเกินไปจนคิดว่าเป็นเรื่องของตัวเอง
อ่า
บางทีแยกแยะไม่ออกว่า
ค่ะ
ระหว่างมันต้องมีช่องห่างระยะห่างระหว่างศิลปินกับแฟนคลับ รู้แหละว่าคุณรักเขาได้เป็นห่วงเขาได้แต่คุณก็อย่าไปก้าวก่ายไปล้ำเส้นเขาจนเกินไปบางเรื่องคนสองคนเขาคุยกัน
ก็คิด อ่ะ
เราเป็นแฟนคลับเขาเราก็รักเขาให้กำลังใจเขาทั้งสองคนอยู่ห่างๆดีกว่าไม่ใช่ว่าเราจะไปจับผิดว่าคนนั้นทำผิดพลาดตรงนี้คนนี้ไม่ดีแบบนั้นแบบนี้คือมันไม่ใช่แฟนคลับเหมือนที่สาวซีบอกนั่นแหละ
อืม เออ อ่า
อ่าจนล่าสุดเนาะคุณแอนอรดีก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ค่ะก็บอกว่าเรารู้สึก
อ่า
ว่าเราพยายามทำให้มันดีแค่ไหน
ครับ
มันก็ยิ่งออกมาไม่ดีมันจะต้องทำขนาดไหนอ่ะถึงจะเรียกว่าโอถึงจะโอเคอ่ะเออ
อือฮึ ครับผม
แล้วก็แฮชแท็กว่าหลังกล้องมันมีอะไรอีกเยอะ นี่แหละฉันถึงว่าไลฟ์สดไลฟ์กลุ่มปิดไม่ไม่ได้ลงอะไรเยอะเพราะมันมีคนประเภทนี้อยู่ในกลุ่มด้วยเธอแต่เราอ่ะไม่ได้ซีเรียสเลยนะเราเราเข้าใจ
อืม อื ม อืมอืมอืมเข้าใจนะ
พอมันอืม
คำว่าไลฟ์งานถ้าเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดเรื่องงานมันก็จะเห็นเฉพาะหน้างานอัดเต็มอยู่แล้วแต่นี่คือมันเป็นการไลฟ์สดกลุ่มปิดใช่ไหมอันนี้เหมือนเหมือนจะมาติเขาเรื่องไลฟ์สดกลุ่มปิดทริปที่ภูเก็ต
อ่าเขา อัดเต็มอยู่แล้วอ่า ค่ะ อ่าเดี๋ยวขออ่านแล้วกัน
คุณเข้าใจว่าทริปที่เขาไปเที่ยวกันมันก็ต้องมี moment ที่มันต้องเป็นส่วนตัวบ้างแต่มันมี
อ่า
moment ไหนที่เขาสามารถให้แฟนคลับเห็นได้เขาก็จะถ่ายลงมา
ใช่ ใช่
อ่าเพราะ
อันนี้ก็ขออ่านให้ฟังเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปอ่านหรือว่า
อือฮึ ครับ
อยากให้เราอ่านให้ฟังเนี่ยต้องขออ่านเลยเพราะว่าอยากเน้นๆเลยพวกเนี้ย
อันนี้คือแชทใช่ไหมที่จะอ่านเนี่ยอ่าน
อ่าแชทพอแชทเข้ามานี่ไงมันมีคำว่าบล็อกอยู่นี่ไงกับลบเนี่ยก็คือแชทเข้ามาหาส่วนตัวคือถ้าเอาไปโพสต์อ่ะมันก็ในอีกรูปแบบหนึ่งแต่นี่มันแชทมาอะไรไงเธอก็เข้าใจอยู่นะ
อ๋อ อืม ครับ
ว่าว่าแชทมาอย่างเงี้ยก็แสดงว่าคุณจะ แสดงการเป็นปรปรปักษ์แล้วล่ะเนาะ
อืม
บอกว่าที่ภูเก็ตน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นไปเที่ยวด้วยกันกับเพื่อนแอนมากกว่าค่ะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเหมือนกับเชียงใหม่หรือพัทยาและก็ไม่ได้เสียดายเงินค่ะแต่สงสารแม่ๆบางคนอยากเข้ากลุ่มแต่ต้องมาเจอแต่เพื่อนๆและคลิปกับรูปไลฟ์สดที่อยู่ด้วยกันแทบจะไม่มี
อือหือ อือหือ
เพราะภรรยาห่วงเพื่อนภรรยาห่วงเล่นโทรศัพท์เพราะแบบนี้สามีถึงได้ไม่ค่อยไว้ใจและเชื่อใจเวลาหยุดอยากให้ไปวงด้วยแต่พอพูดถึงไปวงใหญ่ทีไรทำเหมือนไม่อยากไปหน้าบึ้งตลอดพอสามีให้พักผ่อนอยู่บ้านเพื่อนๆก็มาช่วยปาร์ตี้เหมือนเดิมแล้วก็จะบอกว่าเหงาอยู่บ้านคนเดียว
อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่คุณแต่งงานแล้วก็รู้ว่าไปแล้วเพื่อนๆก็ต้องทำคลิปกินเหล้าเมานู่นนี่นั่นต่างๆลงโซเชียลอยู่แล้วพอมีดราม่าขึ้นมาก็เหมือนเดิมอีก
อืม
อดีตไม่มีใครเขาว่าหรอก แต่ปัจจุบันมีสามี คนที่ควรจะให้เกียรติและแคร์มากที่สุดคือสามี และเรื่องลูกมีเหมือน และเรื่องมีลูกเหมือนกันค่ะ บอกหยุดหลายวันจะไปหาหมอแต่ก็เหมือนเดิม บอกความจริงกับแฟนคลับตรงๆก็ได้ค่ะ ว่าไม่พร้อมยังห่วงเที่ยว ห่วงปาร์ตี้อยู่ และการไปหาหมอไม่ใช่ว่าจะมีเลย บางคนใช้เวลาตั้ง สองถึงสาม ปี เลิกให้ความหวังแฟนคลับเถอะค่ะ
ยาวเหยียดเลยนะ
อ่ะ
คุณคุณตั้งใจพิมพ์มากเลยนะ
แล้วก็คุณแอนก็ไม่ได้ผิดชื่อคุณด้วยนะ
ยาวเป็นหน้ากระดาษเลยนะ
จะเชื่อว่าทัวร์ลงแน่
อืม คงคงน่าจะปิดเฟซไปแล้วแหละตอนเนี้ย
อ่ะ อ่าค่ะคือคืออย่างนี้ค่ะ
อ่า
เรามีความคิดเห็นต่างได้แต่เราไม่ควรที่จะไปเหมือนวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตเขาขนาดนั้น
อืม อืม
ในเมื่อเขาก็ไม่ได้เป็น อ่า เขาเรียกว่าไม่ได้ทำความผิดอะไรนะ ถ้า ถ้า ถ้ามองนะ
อืม
ถ้า ถ้าเราจะวิพากษ์วิจารณ์ได้คือเขาทำผิดจริงๆ ต่อ
ไม่ไม่ไม่
ต่อทำผิดจริงก็ไม่สามารถวิจารณ์ได้เนาะ
ไม่ไม่ มันไม่ได้อยู่ในในฐานะที่คุณจะวิจารณ์เขาได้นี่มันเป็นเรื่องของชีวิตคู่ถ้าคุณจะอันนี้ผมขออนุญาตพูดนะ
อ่า อ่า ค่ะ
ถ้าคุณจะวิจารณ์เรื่องทริปเที่ยวเนี่ย หรือว่าเรื่องไลฟ์สดเนี่ย อันนี้คุณวิจารณ์เขาเขาอาจจะรับฟังได้แต่ไอเรื่องที่ว่าเขากินสังสรรค์กับเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ไปเนี่ยบางวันที่เขาไม่ไปอ่าวงใหญ่แล้วก็บางวันเขาเล่นโทรศัพท์
อ่า
บางวันเขาอยู่กับเพื่อนเนี่ย แล้วบางอ่าเรื่องมีลูกเนี่ย
อ่า
ที่เขาอ่า
แล้วก็ไปสั่งสอนเขาเรื่องให้เกียรติสามี
ไม่ไปหาเออที่เขาไปหาหมอ เออเนี่ยคือเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว
ค่ะ
มันไม่สามารถนำมาวิจารณ์กันได้
ใช่
เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
ใช่ ค่ะ มันต้องแยกแยะด้วยเนาะ
คุณ คุณบางทีคือเรื่องอย่างเงี้ยขนาดพ่อแม่เราเห็นลูกโตแล้วพ่อแม่ยังไม่มาก้าวก่ายเลยคือให้เป็นสิทธิ์เขาเรียกว่าให้ลูกอ่ะ
เขายังไม่ว่าเลย เออ
เป็นสิทธิ์ของลูกอ่ะ
อ่าเป็นสิทธิ์ของใคร
เออ ใช
ของมัน เพราะว่าเราโตโตกันแล้ว
่
แล้วอีกอย่างคำว่าพ่อพ่อแม่แม่เนี่ย
อืม
ใครฟ้องคุณคะ ใครหรอที่ไปบอกคุณว่า เออไปพูดให้หน่อยไม่ได้ดูเนี่ยใครอยากรู้เหลือเกินคำว่าพ่อไม่เสียดายหรอก แล้วก็แต่สงสารแม่แม่บางคนเนี่ย
อืม
เข้ากลุ่มมาอยากเจอภาพใครเหรอคะที่คิดแบบนั้นฉันก็ไม่เห็น
อืม
แม่แม่ท่านไหนที่เขาซีเรียสเลยนะ
อือหือ
ในกลุ่มจริงๆ เขาก็เพียงแต่บอกว่ารอค่ะ
ใน
รอค่ะ
อืม
ตอนไหนก็ได้ค่ะ เนี่ย
อืม
แล้วก็เห็นอยู่เราอยู่ในกลุ่มนั้น ถ้าสาวสีไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นสาวสีก็ไม่กล้าออกมาพูดแบบนี้
อืม
ในเมื่อเราอ่ะก็อยู่ในกลุ่มนั้นแล้วเราพอเห็นแล้ว คือคนส่วนมากที่เป็นแฟนคลับจริงๆ มีจริงแบบโจ แล้วคนที่เข้าไปรอที่จะจับผิดนะก็มี
อืม
มีนะคะแต่ในส่วนตัวเราถ้าถามถึงว่าเราเป็นแฟนคลับ
อืม
เราก็ยังเคยคุยกับบ่าวโจ้นะว่า
อืม
เออเธอ เธอไม่ได้ดูไลฟ์สดไลฟ์เขาหรอ เธอเขาไลฟ์ตอนไหนบ่าวโจ้ก็ถามอยู่นะก็บอกว่าเออเนี่ยเราทำงานเราไม่มีเวลาดูดอกแล้วเธอซื้อไว้ทำไมอ้าวเราก็แค่
อืม อืม
support ในทุกๆกิจกรรมที่เขาทำที่เราสามารถจะ
อืม
support ได้
ก็เข้าใจอย่างอย่างอย่างไลฟ์สดกลุ่มปิดของทริปทริปนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าแฟนคลับเกือบทุกคนที่อยู่ในกลุ่มคือเข้าใจเขาเข้าใจว่าทริปนี้คืออะไรมันเป็นการเที่ยวมันเป็นการอะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเกินไป
ค่ะ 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 ใช่
อ่าคำว่าไปเที่ยวก็คือไปเที่ยวมันต้องมี moment ที่เป็นส่วนตัวบ้างมี moment ที่อยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับครอบครัวบ้างอย่างเงี้ยและมุมไหนที่เขาพร้อมจะให้คุณดูเขาก็ให้คุณดู
ค่ะ ค่ะ เขาถึงจะถ่ายลงแล้วก็ไลฟ์ลง
และไลฟ์สดกลุ่มปิดกลุ่มนี้ก็ไม่ได้บังคับให้ใครซื้อ มันเป็นการที่ว่าเราสมัครใจซื้อเราเต็มใจซื้อเต็มใจที่จะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
support กิจกรรมของเขาอุดหนุนไลฟ์ของเขาแค่นี้เองผมว่าแฟนคลับส่วนใหญ่เขาคิดแบบนี้คือไม่ได้คาดหวังอะไร
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละ เออ ไม่ได้คาดหวังจริงๆ
อ่าเพราะว่าคุณภาพอ่ะแอนกับบอยอ่ะเขาให้เขาโชว์สปิริตโชว์คุณภาพแล้วก็เขาเขาเรียกว่าอะไรเต็มที่กับเรามาตลอดอยู่แล้ว
คือเนี่ยคำว่าพักผ่อนจะให้เขาลุกมาแต่เช้า
อืม
ทั้งที่เมื่อคืนเขาก็ดื่มให้คุณดูแล้วมาลุกมาแต่เช้า เหมือนทำงานเหรอ มันก็ไม่ใช่
อืม
เราก็ต้องให้เวลาเขา คำว่าพักผ่อนต้องเข้าใจนิดนึง และกลุ่มนี้นะคะที่ตั้งขึ้นมา คือเขาก็รู้อยู่แล้วล่ะ มันต้องเกิดกระแส
อืม
เขาก็อยากบอกว่าห้ามแต่งห้ามดราม่าเนี่ยคือพูดไปแล้ว
อืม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 
และการนำรูปนำคลิปออกไปก็ขอให้เป็นในลักษณะแนวทางที่ดีและไม่ถูกคนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์
อืม
คือคนอยู่ในกลุ่มนี้ควรที่จะรู้กฎ และเขาก็ยังแจ้งบอกว่าเวลาไลฟ์สดก็คือตามที่บอสกับซอสะดวก ถ้าคุณรักเขาจริงอ่ะคุณไม่อคติขนาดนี้หรอก คำว่าไลฟ์สดเราเข้าใจที่คุณไปคอมเมนต์ว่าเอออาจจะไม่ได้ดูเยอะเนี่ยเข้าใจ เข้าใจแต่ว่าการไปวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตส่วนตัวของเขาเนี่ย
อืม
เรื่องลูกของเขา
อืม
คุณยังตกทิ้งท้ายว่าเรื่องลูกไม่ใช่ว่าปรึกษาหมอแล้วจะได้ นั่นไง ต่อให้เขาไปปรึกษาตอนนี้เขาจะได้ไหมล่ะ
ไม่มันมีคำหนึ่งที่ติดใจก็คือว่า
เออ
บอกความจริงกับแฟนคลับตรงๆไปเลยค่ะว่าไม่พร้อมยังห่วงเรื่องปาร์ตี้อยู่
คิดแทนเขาไง
คือคิดแทนเขาคุณเป็นใครก็คือไม่คือคุณแยกแยะไม่ออกหรอว่าคำว่าแฟนคลับหรือว่า
อืม อืม
แฟนคลับอะกับศิลปินเรารักเขาได้สนับสนุนเขาได้เราห่วงเขาได้เรามีความปรารถนาดีกับเขาได้แต่เราอย่าไปก้าวก่ายเขาเกินไปเอาจริงๆคือคือแฟนคลับเออไม่ใช่ศิลปินก็คือคนเหมือนเรานี่แหละบางทีบาง moment ก็อยากจะมีความสุขสังสรรค์กับเพื่อนได้บ้างสามีน่ะเขาดูแลกันตลอดอยู่แล้ว
อืม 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 อืม
แต่มันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมสาวสีที่ว่ามันมี
อ่า
moment ที่อะไรอยากนั่งคุยกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างที่
อ่า
คืออยากจะให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจจริงๆถ้าไม่คิดว่าจะทำความเข้าใจถ้าไม่คิดจะเปิดใจถ้าจะคิดว่าจะเป็นอคติกับเขาก็ไม่ต้องเข้าไปดูเขาแค่นั้นเอง
หรือว่า เออไม่แล้วคนที่ที่ออกมา เอ่อแชทอย่างเงี้ย ไม่มีเพื่อนเลยเหรอคะ หรือว่าคุณมีผัวแล้วคุณทิ้งเพื่อนไปหมดเลย มันมันทิ้งกันไม่ได้นะ
อืมมันต้องมี
เข้าใจคำว่ามันก็ต้องมีโมเมนต์นี้บ้างเออ
ใช่มันต้องมี
เออ แล้วมันก็ต้องมีเพื่อนใช่ไหมคนเรา หรือถ้าอย่างเราเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
อืม
ฉันมีผัว ฉันเลิกคบเธออย่างนี้เหรอ มันก็ไม่ใช่
อืม
อันนี้มันก็ต้องแยกแยะด้วย แล้วคุณจะไปเหมาเรื่องชีวิตเขาเหมือนกับ รู้ดีอย่างกับเหมือนกับอยู่กับเขาตลอดเวลาแล้ว
อืม
แล้วผัวเขาก็ยังไม่ได้ว่าสักคำนะเธอ
เออเนี่ยไอ้ที่สำคัญคือคือคือผัวเขาไม่ได้ว่าสักคำ
ผัวเขาก็ชอบไปเที่ยวด้วยกันหลายๆคนสนุกดีเออ
เออเออมันก็สนุกไงมันเป็นการสนุกไงเอ้าถ้าเขาอยากจะมีความชีวิตเป็นส่วนตัวเขาไม่ไปเที่ยวหรอกคุณเขาอยู่ด้วยกันสองคนอยู่บ้านก็คือจบ
ค่ะ เออจบ
ก็ดูแลกัน
อ่า
อ่า moment นั้นน่ะที่เขาดูแลกันน่ะมันมีอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่มัน moment เนี้ยนานๆทีที่จะมีเพื่อนมาบ้างอะไรบ้างมันก็
ค่ะ เออ
มันก็ต้องเต็มที่เออมันก็ต้องเต็มที่
คือคำว่าปาร์ตี้อะเนาะเธอ เออพักผ่อนอย่างเงี้ยปาร์ตี้อย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นคำที่เข้าใจง่ายอยู่แล้วเนาะว่าปาร์ตี้อย่างเงี้ยพักผ่อน
อืมก็มันมีบางคนแค่นั้นแหละมันไม่เข้าใจเอ้าสุดท้ายเนาะก็ใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรเชื่อเถอะว่ามีคนที่เข้าใจแล้วก็รักคุณแอนกับคุณบอยอีกเยอะมาก
อ่า ค่ะ
คอยรักแล้วก็ support ทุกกิจกรรมทุกผลงานของพวกคุณคือบ้านฮัก เอ บี เป็นบ้านฮักที่เหนียวแน่นมากอืมต่างเห็น
ค่ะ support กันมาทุกกิจกรรมทุกงานแล้วก็แต่ก่อนเป็นบ้านเดี่ยวของน้องแอนอรดีเนาะแล้วตอนนี้ก็คือเห็นน้องแอนมีแฟนนะคะจนเป็นสามีก็แฟนคลับก็สนับสนุนมาเป็นกลุ่มบ้านฮัก
อืม
เอ บี ไปเลยนะคะแล้วก็กลุ่มนี้ก็คือยังไงก็คอย support อยู่ตลอดไม่ว่าจะทำอะไรนะคะสำหรับคนที่เข้าใจสาวสีก็คิดว่าเยอะแต่สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนั่นก็คือต้องยอมรับว่าคุณไม่ใช่แฟนคลับตัวจริงแล้วล่ะ
อืม อืม
ถ้าเป็นแฟนคลับจริงเราจะไม่ไปเกินคำว่าแฟนคลับแล้วไปขีดเส้นชีวิตให้เขาต้องเดินไปตามนี้ตามนี้เพียงเพราะว่าคุณเอาเงินให้เขา
อืม อืม อ่าเพราะฉะนั้นก็สุดท้ายก็ให้กำลังใจคุณแอนกับคุณบอยเนาะก็ไม่ต้องไปสน
ค่ะ ค่ะไม่ไม่ต้องไปสนหรอกมองข้าม
มองข้ามอืม แต่ก็คือไม่สนก็ไม่ได้เข้าใจคุณแอนอรดีนะเพราะมันเขาคือส่งมาขนาดนี้น่ะเป็นเราเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ เออ
คือจะอะไรกับฉันนักหนาอะไรอย่างงี้เออบางทีมันชีวิตฉันครอบครัวฉันเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ค่ะ อ่านั่นแหละเนาะ
อืม โอเค
ก็ฝากให้คิดแล้วกันเนาะสำหรับแฟนคลับนะคะก็พยายามที่จะอ่ายับยั้งคำว่าเรื่องส่วนตัวไว้ให้เยอะกรุณาอยู่ในส่วนที่แฟนคลับอยู่ได้แล้วกันค่ะ
ครับ อืม ครับผม
สำหรับคลิปนี้นะคะสาวสีเมืองเลยค่ะ
บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ